ครับผมก็พอดีเมื่อกี้ครับไปหาหมวกอยู่ข้างหลังรถครับ นะมองเห็น ปลาดึงคันยกเลยครับผม ก็ปลานิลแต้มแรกมาแล้วครับ ก็ไซส์สวยๆนะครับผม นะเขาได้แล้วครับ ปลานิลไซส์สวยแล้วครับ ก็พอดีได้ทำกับข้าวตอนเย็นครับ ครับผมก็ ตอนนี้มาถึงหมายแล้วครับ ก็วันนี้ผมมาหมายคลองสามครับผม ก็วันนี้ออกมาสายครับ ขี่รถ เข้ามาในคลองสามแล้วก็วิ่ง เข้ามาข้างในครับผม ก็ เข้าไปข้างในนู่นครับ ไม่มีที่ลงครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆนักตกปลาเต็มเลยครับ ก็เลยขี่รถย้อนกลับคืนมาครับผม ก็มาเจอหมายตรงนี้ครับ หมายใต้ต้นโพเล็กครับ ต้นนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราลงตรงนี้ครับผม ว่าจะมีตัวมีแต้มให้ นะได้รับชมกันอยู่หรือเปล่านะครับ ครับผมก็พอดีเมื่อกี้ครับไปหาหมวกอยู่ข้างหลังรถครับ นะมองเห็น ปลาดึงคันยกเลยครับผม ก็ปลานิลแต้มแรกมาแล้วครับ ก็ไซส์สวยๆนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะนะที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมช่อง น้าติ๊ก Channel ครับ ครับวันนี้ผมก็พานานาและท่านผู้ชมนะครับ มาตกปลาหมายคลองสามครับ ก็หมายนี้เป็นหมายคลองสามเขตคลองหลวงนะครับ ก็เมื่อเช้าครับ เมื่อเช้าเดินทางออกมาจากบ้านครับ ประมาณสามโมงเช้าครับผม ก็มาถึงหมายก็ประมาณเกือบเกือบสี่โมงครับผม ก็ขี่รถเข้ามาครับ เลาะเลาะเข้ามาในคลองครับผม ก็มีเพื่อนๆนักตกปลาเต็มเลยครับ ขี่เข้าไปข้างในตรงแถวๆทางด่วนครับผม ก็ผมเลยย้อนกลับขึ้นมาออกออกมาทาง แถวปากคลอง คลองสามตรง ก่อนถึงคลองระพีพัฒน์นะครับ ก็เมื่อกี้ก็ลงเบ็ดไปสักพักหนึ่งครับผม ก็ได้ปลานิลสวยๆไปหนึ่งแต้มครับ ก็ได้ปลา ปลาตะเพียน สองสามตัวครับผม ก็วันนี้นะครับ วันนี้อากาศค่อนข้าง ค่อนข้างครึ้มนะครับ วันนี้เมื่อคืนฝนตกครับผม เอ่อตอนนี้ก็ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยครับ เหยื่อก็เป็นเหยื่อที่เหลือมาจาก ที่ผมไปบ่อแม่พวงทองเมื่อ อี พี ที่แล้วครับผม นะเขาได้แล้วครับ ปลานิลไส้สวยแล้วครับ แต้มสวยๆแล้วครับ ก็หมายนี้ผมก็ยังไม่เคยมานะครับ ก็วันนี้ก็ถือโอกาสครับ ถือโอกาสมาเช็คหมายด้วยครับ ครับผมก็คันแรกเหมือนมีอาการครับ คันแรกผมเอาไส้เดือนตีนะครับ ฝั่งนู้นปลากินครับ ครับท่านผู้ชมครับ เป็นปลาตะเพียนครับ ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นปลาตะเพียนครับผม นี่ไซส์กำลังทอดเลยครับ ครับผมก็ ตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสิบห้านาทีครับผม ก็แดดเพิ่งออกครับผม ก็หมายคลองสามคลองหลวงนะครับ ก็ผมมา ครั้งแรกครับ ก็วันนี้น้ำค่อนข้างขุ่นครับ ก็ไปทางนู้นนะครับ ไปทางนู้นก็จะออกไปทาง รังสิตนะครับ ก็ ไปทางนี้ก็จะออกไปทาง ไปทางคลองระพีพัฒน์ครับผม ก็ผม ขี่เข้ามาจาก คลองระพีพัฒน์ประมาณ แปดร้อยเมตรครับผม ก็มาถึงหมายตรงนี้ครับ หมายนี้ก็หมายสวยเลยครับผม ผมตกก็อยู่ใต้ต้นโพแล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นต้น ตีนเป็ดหรือเปล่านะครับ น้าเขาอยู่ตรงนี้ครับ หมายนี้ก็หมายสวยเลยครับผม ก็ บรรยากาศวันนี้ก็ เดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวก็ครึ้มครับผม มีลมนะครับ วันนี้ปลาค่อนข้างกินห่างตัวครับผม ก็ช่วง สายๆก็ได้ปลานิลไปแต้มหนึ่งครับ ก็ได้ตะเพียนไป สามสี่ แต้มครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อครับว่าช่วงบ่ายครับจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับ หมายนี้ก็กว้างเลยครับ จอดรถได้สบายครับผม นี่น่าจะลมทั้งวันครับ ปลากินครับ เป็นปลากระมังครับท่านผู้ชมครับ ไซส์สวยๆเลยครับ ปลาตะเพียนครับผมท่านผู้ชม วันนี้มีแต่ ไซส์ปลาเค็มครับผมไซส์เล็ก มาช่วงบ่ายก็มีนานามา ตกกันหลายท่านนะครับผม ก็ตอนนี้เป็น เวลาบ่ายสองโมงครับ ก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนเหยื่อ เป็น ห้อยไส้เดือนนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าเกี่ยวไส้เดือนห้อยท้ายจะ มีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับ ปลากินครับ เป็นปลาตะเพียนครับผม ครับผมก็ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงเย็นครับผม ก็ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมาตกปลาหมายคลองสามครับ ก็วันนี้มีโอกาสได้มาครับผม ครับผมก็ผลงานที่ได้นะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ส่วนมากมีแต่ปลา ปลาตะเพียนเล็กครับ แล้วก็ปลากระมังครับผม ก็ได้ปลานิลไซส์สวยไปหนึ่งแต้มครับผม ก็หมายที่ผมเข้ามานะครับ หมายคลองสามนะครับ ก็ ขี่รถมาจากคลองระพีพัฒน์เข้ามาประมาณแปดร้อยเมตรครับผม ก็ หมายที่ผมว่าจะไปนะครับแถวๆทางด่วนนะครับพอดีขี่รถเข้าไปแล้วเจอเพื่อนๆนักตกปลาเยอะครับ ก็เลยกลับ กลับขึ้นมาทางคลองระพีพัฒน์ครับผม ก็เลยแวะตกตรงที่ข้างๆมีทุ่งนาครับผม แล้วก็หมายตรงนี้ก็สวยเลยครับผม ครับผมก็วันนี้ปลาไม่ค่อยเข้านะครับ เพราะว่า มีนะที่ตกอยู่ กับผมตรงนี้ก็ได้ไปสามแต้มครับผม ก็เดี๋ยวผมให้ดูผลงานวันนี้ครับ ตอนนี้ ก็จะเป็นชุดสุดท้ายนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็ทยอยเก็บครับผม ส่วนมากวันนี้มีแต่ปลา ปลาตะเพียนเล็กครับ กับปลากระมังครับผม ก็พอดีได้ทำกับข้าวตอนเย็นครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนครับผม ครับผมผลงานวันนี้ครับ ก็ถือว่ายังมีผลงานครับผม ก็ได้ปลานิลไซส์สวยไปหนึ่งแต้มครับผม แล้วก็ มีปลาตะเพียนแล้วก็ น่าจะเป็นปลาฉลาดนะครับ ตัวหนึ่งแล้วก็ ปลากระมังครับผม ผลงานก็ประมาณนี้ครับผม ก็วันนี้ออกมาสายครับ มาประมาณเก้าโมงครับผม ก็เดี๋ยวผมทยอยเก็บเบ็ดครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมง ครึ่งแล้วครับ ก็ได้เวลากลับแล้วครับ ครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับผม วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ